นะครับ มามัม มามัมเร็ว
วันนี้วันที่ 15 กันยายน 2562 พาเด็กๆมาเที่ยวที่ พัทยา พักที่โรงแรม Centra by Centara หาดจอมเทียน โหคีนายกินเยอะมากหลังจากหายป่วย คณะก็กินเยอะมากๆเลยเก่ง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 ทั้งสองคนเลย เมื่อไหร่หนูจะหยุดกินสักทีลูกโอ้โห ซัดแตงโมไปหนึ่งชิ้นซัดข้าวไปเกือบจาน ซัดไส้กรอก แล้วก็ผักสลัด อร่อยอร่อยมากมาก เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง